แคทนะ แล้วก็ไปข้างบนต่ออ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาให้กำลังใจพี่แคทค่ะ
จ้าแล้วน้องชื่ออะไรจ้า
หนูชื่อเด็กหญิงศิวาพัชญ์เบญจไตรพัฒน์ชื่อเล่นน้องแพรไหม อายุ 9 ปี มาจากโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ค่ะ
อ่า แล้วกำลังจะมีผลงานเรื่องอะไรนะที่จะถ่ายกับพี่แคทด้วย
สืบลับสลับเลิฟค่ะ
เออเป็นอะไรคะ
หนูเป็นตำรวจ
เหมือน อ๋อเป็นหัวหน้าแก๊งนักสืบเออเป็นหัวหน้าแก๊งนักสืบแล้วพี่แคทเป็นอะไร
เป็นสายลับ
อ่าอ่ะงั้นเราฟังเสียงพี่แคทกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แคทค่ะ แคท อาทิติยานะคะ ร้อยตำรวจโทหญิงอาทิติยาเบญจปักค่ะ แคทก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ไปประกวด Miss Culture Global International นะคะ เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดที่อินโดนีเซียนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ แต่ว่าก่อนที่แคทจะบินไปเนี่ย แคทก็ได้มีโอกาสนะคะ เล่นคู่กับน้องสาวด้วยคนนี้น่ารักมากๆนะคะแคทก็
อ่านางเอกตัวน้อยของค่าย
รับบทเป็นตำรวจค่ะเป็นตำรวจนะคะ
ใช่
เรื่องเดียวกันค่ะ
เรื่องนี้ก็เหมือนมีนางเอกสองคนนะคะ ก็เป็นนางเอกผู้ใหญ่และนางเอกเด็กนะคะ หัวหน้าแก๊งนักสืบค่ะน้องแพรไหม แล้วก็ตำรวจสาวสวยน้องแคทนะคะฝากติดตามนะคะที่ช่องเก้านะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดรซันได้พูดนิดนึงนะคะ ให้ฝากผลงานค่ะ
ครับก็ฝากผลงานนะครับวันปีนี้ก็รับผิดชอบเป็นลายเส้นของการประกวด Miss Culture Global นะครับ International ที่อินโดนีเซีย แล้วก็ปีหน้านะผมจะจัดประกวดที่ที่ประเทศไทยด้วย แล้วก็เรียกว่ามีทั้งรุ่น teen แล้วก็รุ่นอ่าเรียกว่าสาวเต็มสะพรั่งแบบน้องแคทเนี่ยนะฮะเตรียมตัวได้เลยนะครับ เป็นงานใหญ่มากๆ แล้วก็งานประกวดของเราเนี่ยเน้นเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ชุดไทยต่างๆ สวยงามมากๆเลย พลาดไม่ได้เลยนะเรียกว่าประเทศนี้เรียกว่าต้องนำความสวยงามของประเทศไทยเนี่ย ต้องให้สู่สากลและโลกได้รับทราบว่าประเทศไทยนั้นมีดียังไงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ